อ้าวเฮียวันนี้มี
ไม่เบื่อกันหรือไงนี่วันๆถ่ายแต่เทสลาเนี่ย KW เข้าไปข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ไปติดอุปกรณ์เสริมชุดอะไรไม่ต้องบอกครับ เหมือนแมคโดนัลล์ครับ
อ๋อ Happy Meal
Happy Meal ครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็วิ่งมาจากโคราชนะครับผมก็มาติด Tein Flex C กับ EDFC 5 นะครับ แล้วก็กำลังคุยกับพี่สันอยู่นะครับ ว่าจะเอา Happy Meal ดี หรือว่าจะเอาอาหามาหา Happy Meal ดีนะครับหรือจะไม่ติดเลยดีก็เดี๋ยวให้พี่เขาเข้าไปชมด้านในนะครับ
อ่า เดี๋ยวมาดู EDFC ก่อน
ก็มาที่คันนี้เลยสเปคนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ long range ก็จะเตี้ยลงประมาณ 1 นิ้ว จะเตี้ยกว่าตัว Pro นิดนึงนะครับ ส่วน feeling ที่ได้สำหรับชุดนี้เน้นนุ่มเป็นหลักเลยนะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็วสูงนะครับ ลูกค้าต้องการให้นุ่มขับสบายนะครับ ที่สำคัญเลยคือลูกค้าต้องการใช้ EDFC 5 ซึ่งแกหามาน่าจะหลายร้านแล้วนะครับ ปัญหาก็คือไม่มีใครยอมติดให้นะครับ จะมีไม่กี่ที่ที่มีติดแล้วก็ไปดูรีวิวของทางร้านนะครับก็เลยเข้ามาเลือกใช้บริการเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ไม่ต้องห่วงนี้ก็คู่มือติดตั้งนะครับ ใครจะติดตั้งนะครับ ยังไงช่วยเช็คสเปคนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่มาปรับเซตปัญหาตอนนี้ feeling ที่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าค่าไม่ได้อยู่ในค่าตารางปรับเซตทั้งนั้นเลยนะครับโช้คไม่ได้ผิดปกติก็กลับไปหลายคันละส่วนเรื่อง EDFC 5 นะครับสรรพคุณเลย ปรับหนืดตามความเร็วรถ ปรับหนืดตามแรง G ปรับหนืดตามแรงสะเทือนหรือแรง jerk นะครับแล้วก็จะมี AI เรียนรู้การใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ข้อสำคัญที่สุดสำหรับรถไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ที่ติด Tein EDFC 5 ตัวนี้นะครับ เวลามันสั่งการทำงานจะไม่มีเสียง อึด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 นะครับ เป็นกลไกใหม่ล่าสุด ที่ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยไม่มีเสียง ลูกค้าจะโอเคแบบยอดเลยนะครับ อันนี้ติดได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถสันดาปนะครับ ถ้าใครต้องการเทคโนโลยีนี้ก็มาได้เลย ส่วนความชัดหน้าจอก็จะมากขึ้นกว่าเดิมอีก step แต่พี่แมนดูไม่รู้ครับ พี่แมนมันก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนของเดิมนะสีอันเนี้ยไม่ได้ต่าง แต่เสียงในการทำงานอึดๆบอกได้เลยครับ ไม่ได้ยินเลยครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าช่างยังไม่ได้ต่อด้วย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่แมนพาไปลองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปป้ายยาลูกค้าก่อนครับเผื่อจะได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีก1คันโอเคครับ
เอานะตอนนี้โอ้โหเฟกแซดเลยนะเนี่ย
ครับผม
ขอจำๆเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวนะป้อมจัดให้ครับขอเวลาไม่เกิน1 ชั่วโมง
ไม่เกิน1 ชั่วโมง
เนียนแน่นอน
ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตไหมครับ เพื่อนๆว่า มันรถอยู่กับที่เนี่ย แต่มันมีเหมือนมันจับได้ว่าหน้าทิ่ม รถเอียงอะไรเงี้ยขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องมา calibrate ก่อนนะครับ เข้าไปโหมด GING นะครับ
อืมไอรุ่นนี้มันมี gyroscope ในตัวด้วยใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะแต่พี่แมนไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรแล้วพอเราเข้าไปที่ GING กด Enter นะครับ กดอีกทีนึงนะครับ Stand by พอมันบอกให้รันเรากดรันครับ Stop ครับ ถ้ามันขึ้นว่า G set OK เนี่ยก็คือจบแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะจับได้ว่าสถานะตอนนี้ก็คือรถเนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลังจะ stable แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปลองรถกันต่อเลยนะครับ
อันนี้คือจะออกไปลองข้างนอกกันแหละ
ค่าที่เห็นในจอนะ ไม่ต้องเชื่อพี่แมนนะครับก็เราสามารถปรับเองได้หมดเลยนะครับเราชอบเริ่มต้นเบอร์อะไร จะปรับความเร็วช่วงไหนลดลงไงนะครับอันนี้ตั้งได้เลยแต่นี่คือพี่แมนจะเป็น test ก่อนส่งรถนะครับสิ่งที่ได้เนี่ยหลังจากเปลี่ยนเนี่ย ที่ชัดเจนเลยก็คือมันได้ความนุ่มนวล เวลากระแทกเวลาอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยปึ้งปังเหมือนเดิมละ มันลดอาการสะเทือนลงนะครับยังมีความนุ่มแทบจะรู้สึกได้เลยนะอันเนี้ยว่าโอเคขึ้นนะครับก็ตอนเริ่มเนี่ยพี่แมนตั้งไว้เบอร์12ใช่ไหมครับ แล้วพอความเร็วขึ้นก็ลดลงไปเรื่อยๆแต่ข้อดีของตัวนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับเวลาแรงสะเทือนเนี่ยถนนสะเทือนเนี่ยนี่พี่แมนกำลังเข้าหลุมตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เห็นไหมครับเขาจะปรับโช้คทั้งหมดเลยเนี่ย ให้ไม่เท่ากันเพื่อรักษาสมดุลของรถให้รู้สึกคนนั่งกับคนขับเนี่ยรู้สึกสบายที่สุด อย่างเช่นเราเข้าโค้งเนี่ยเห็นไหมครับ โช้คซ้ายขวาก็จะไม่เท่ากันซึ่งมันทำงานไวมากนะครับเป็นเสี้ยววินาที เดี๋ยวลองดูนะครับ
นิ่งจัด
เห็นไหมครับ เราลองดูที่ชูดความเร็วให้ดูนะครับ นะครับพอเราชูดความเร็วขึ้นไปนะครับ มันก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับเบรกให้ดูนะครับเบรกดืด เห็นไหมครับจากความเร็ว12เนี่ยมันกลับไปความหนืดโช้คเป็นเบอร์4เลยซึ่งคนขับเนี่ยจะรู้สึกเลยเฮ้ยเบรกแต่หน้าไม่ทิ่มเลยเหยียบคันเร่ง แต่หน้าไม่เชิดเลยนะครับมันเป็นการชะลอ ของตัวรถนะครับความหนืดเนี่ยเดี๋ยวพี่แม่ลองอีกทีหนึ่งเริ่มที่12 take ขึ้นครับ1 2 3 take ไปครับปื๊ด เบรกครับ เห็นไหมครับมันจะแบบ เป็นไงมิกนั่งรู้สึกรถมันไม่ค่อยโยนอ่ะ
นิ่งเลยอ่ะ
มันไม่โยนไปตามแรงของรถที่มันควรจะเป็นนะเพราะว่าโช้คมันล้างเอาไว้ได้เยอะไอเนี้ยก็คือข้อดีของมันนะครับ
เหมือนมีอะไรมาหยุดรถไว้ทั้งคันทีเดียว
คือมันทำให้รถสมดุลน่ะ คนก็เพื่อนๆเนี่ยจะกลัวว่า เฮ้ยทำงานมันทำงานที่จริงเป็นเสี้ยววินาทีเหรอไอเนี้ยเห็นชัดๆเลยครับเดี๋ยวเราดูถนนข้างหน้ามีแผนให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับแพนไปนะครับแพนไปนะครับเดี๋ยวตอนตกหลุมนะครับแล้วเดี๋ยวเอาหน้าจอ ED ขึ้นตกหลุมครับ เห็นไหมครับโช้คจาก12มันกลายเป็น7หรือ8เนี่ยในช่วงเสี้ยววินาทีเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าหลุมอันเนี้ยมันไม่ได้แบบ ลึกมาก มันทำให้รู้สึกว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ย จะรู้สึกว่ารถมันสะเทือนเยอะแต่ตอนนี้รถมันสะเทือนน้อยลง <coughs> สรุปหัวใจหลักมาเลยนะครับ ตัว EDFC เนี่ยก็เพื่อมา control ให้คนขับและคนนั่งรู้สึกขับ คนขับรู้สึกขับแล้วมั่นใจขึ้น คนนั่งรู้สึกนั่งแล้วสบายขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่กังวลกันพี่มันมีเสียงไหม พี่แมนไม่ได้ปิดเสียงนะครับ
โอ้ ตัวนี้เงียบกริบ
มันทำงานแบบเอาเรียกว่าไร้เสียงเลยจริง ๆ มันมีนะ แต่ความดังที่เป็นเดซิเบลของมันอ่ะ มันไม่ทำให้หูคนเราอ่ะได้ยิน นะครับ ก็เลยเป็นที่นิยมมาก EDFC 5 นะตอนนี้นะครับ ติดทุก เกือบทุกวันแล้วนะครับ ในรถหลากหลายรุ่นนะครับเทสลาก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ เข้ามาใช้บริการนะครับ จัดตัวท็อป Flex C ชุดโหลดของ Tein นะครับ กับ EDFC 5 Control เนี่ย เราตั้งไปเรื่อยถ้าเราไม่ได้ขยับอะไรรถมันสมดุล ค่า A ค่า B แรงซ้ายแรงขวาก็ปกติ เมื่อไหร่ที่เราเหยียบคันเร่งปุ๊บนะครับ ก็จะมีแรง A ขึ้นมาปื๊ดเห็นไหมครับ เมื่อไหร่เราเหยียบเบรกก็ปื๊ดแรง B ก็ขึ้นมาคันเร่งปื๊ด เห็นไหมครับ รถมันจะดูรู้สึกไม่กระชากอ่ะ ไม่แค่แบบวืดวัดวืดวัดเนี่ย ขวาหน่อยครับปื๊ดเห็นไหมแรงขวาหน่อยครับ แรงขวาซ้ายปื๊ดเห็นไหมครับ ก็ซ้ายขวาก็จะมีแรง G จับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ
ฮะ
พอได้ไหม
โอ้ได้
พอเป็นไอเดียได้เนอะ
ได้เลยพี่
ไม่ใส่ ED ได้ไหม ได้ครับ เราก็แค่จอดลงไปปรับความหนืดแค่นั้นเอง ถ้าใส่ ED แล้วอยากจะปรับเป็น manual ได้ไหม ได้นะครับ ก็กดเป็นตัว M นะครับ แล้วเพื่อนๆอยากจะได้เป็นหน้าเบอร์อะไรหลังเบอร์อะไร ซึ่งคันนี้พี่แมน save ไปละ สมมุติพี่แมนอยากจะได้เป็น 88 หน้าหลังก็ enter ไป โอเค เห็นไหมครับ พี่แมนเหยียบคันเร่งปื๊ดเห็นไหมพอไม่มีแรง G รู้สึกมันจะเหวี่ยงเนี่ยปื๊ดเห็นไหม มันรู้สึกรถมันจะเหวี่ยงกว่าเดิม เพราะว่าเราปิด off แรง G เอาไว้เนี่ยครับ เราเหยียบคันเร่งยังไง โช้คก็ไม่ปรับ เราเหยียบเบรกหน้าทิ่มเลย เห็นนะครับ
โอ้ย
มันไม่มีแรง G มันก็รู้สึกว่ารถมันจะโยนโยนกว่าปกติ แต่พอมีแรง G ปุ๊บ มันก็จะช่วยได้เยอะ ความหนืดเป็น manual ได้ <coughs> จะเปิด speed ได้อย่างเดียว ก็ได้ครับ ก็ไม่ต้องมีแรง G จะเปิดแรง G อย่างเดียว ไม่ต้องมี speed ก็ได้ จะเปิดแรง jerk แรงสะเทือนอย่างเดียวก็ได้ หรือเราจะ match อะไรคู่อะไรได้หมด แต่พี่แมนแนะนำว่าเปิดมันให้หมดเลยครับ S J และก็ G ให้มันทำงานพร้อมกันให้หมดเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันทำงานไม่ทันครับ
ใส่ไว้
กล่องมันฉลาดมาก ปล่อยให้มันทำงานให้หมดเลยครับ อย่างนี้ ถ้าเราเริ่มต้นที่เบอร์8เนี่ย พี่แมนรู้สึกว่ามันแข็งไปสำหรับพี่แมน เพราะว่าเมื่อกี้พี่แมนยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับ เราก็ต้องกลับไปเปลี่ยนที่โหมด M นะครับ พี่แมนก็จะไปเริ่มที่เหมือนตอนที่ออกมาจากร้านนะครับ 12พอเปลี่ยนเป็นค่าเริ่มต้นเสร็จก็กด S J G ให้หมดเลยครับ โอเค จะประมาณนี้ขับรถแล้วเปลี่ยนได้เลยไหมได้ครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะมันอันตราย ก็ควรจะจอดรถจอดอะไรให้มันปรับให้มันเรียบร้อยเห็นนะพอมาเปลี่ยนเป็น12แล้ว อารมณ์รถจะเปลี่ยนเลย มันจะรู้สึกเฮ้ย มันนุ่มขึ้นว่ะแต่เมื่อกี้8จะรู้สึกว่ามันจะตึงๆหน่อย
รู้สึกได้อย่างเห็นได้ชัดเลยเฮีย
นี่เฮียเหยียบคันเร่งเห็นไหมเนี่ยเฮียกดคันเร่งเท่าเดิมเลยเหยียบเบรกเห็นไหม พอมีแรงจีมาช่วยอ่ะ มัน work อ่ะบอกให้เลย โคตรชอบอะครับ EDFC 5 เหลืออย่างเดียวถ้าจับกับ Endurapro Plus ได้นะพี่แมนจะยกนิ้วให้มัน2นิ้วเลย แต่ Endurapro Plus มันไม่มีเบ้าหลังมาให้ไงมันก็เลยใส่มอเตอร์ไม่ได้
อ๋อถ้าใส่รุ่นนี้ก็ต้องเฟกซี
ก็ ต้องเป็น Flex C คือบางคนออกโมเดล Y มามีเขาไม่อยากโหลด
อ๋อ
ไม่งั้นผมเอาโมเดล 3 ไม่ดีเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ <laughs> อารมณ์ก็จะประมาณนี้ก็ตอนนี้คันกันตอนมานะครับความสูงหน้าหลัง70ครึ่ง
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็เหลือ68ครึ่งก็จะประมาณตัวรุ่น long range นะครับ โอเค ก็ฝากไว้นิดนึงชอบอ่ะนุ่มขับสบาย เจน่าจะชอบแน่เลย KC ก็น่าจะชอบขับนุ่มๆอย่างนี้เนอะ
อืม เฮียต้องจัดแล้วแหละวันเนี้ย
คือจัดแล้วลูกค้าอยากลองเปิด fender ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเวลาให้อ่ะส่งงานเลยจะได้คลิปจะไม่ได้ยาวก็ฝากร้านด้วยนะครับ
อ๋อ โอเค
KC Racing นะครับตอนนี้เทสลาค่อนข้างจะครบทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างล้อยางเบรก part นะครับผมก็เราเป็นตัวแทนของ NK นะครับผมแล้วก็ ของแต่งแฮนโชนะครับหรือจะเป็นของแต่ง OEM หรือของแต่งเทียบยังไงนะครับเข้ามาได้เลยตอนนี้สต็อกค่อนข้างจะบอกว่าโคตรเยอะจริงๆครับผมมีให้เลือกเยอะอยากได้สินค้าเกรดประเภทไหนคุณภาพขนาดไหนเน้นงานติดตั้งต้องแวะมาที่ KC เท่านั้น
เฮียผมรู้แล้วผมมีไอเดียดีๆแล้ว
ครับผม
เฮียต้องถอยเทสลาอีกหนึ่งคัน
ก็เดี๋ยวว่าจะไปออกโมเดล3ตัว Highland อยู่เนี่ยครับไม่แน่ใจมันชื่อรุ่นนี้หรือเปล่านะแต่ก็กำลังเล็งๆอยู่
โอ้จัดเลยเฮีย
จัดเลยครับผมเดี๋ยวเอาเนี่ยครับน้องออร่าไม่ได้ขับเลยครับ
อัน
เอาน้องออร่าไป
เอาไว้ยกให้ลูกน้องขับ
ยกให้ ลูกค้าท่านใหม่ไปเลยครับ โอเค
โอเค
นะครับก็ฝากผลงานด้วย เน้นงานบริการเน้นติดตั้งนะครับพี่แมนทำรถเทสลานี่พี่แมนดูแลเอง เกือบทุกคันนะครับเอาว่าง่ายๆเลยนะครับ
อืมแสนกว่าคันนะ
ก็เวอร์ไปครับรถเพิ่งออก 7,000 คันในบ้าโอเควันนี้พี่แมนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเยอะไป
For something new, stuck inside of all I knew, chasing all my dreams. There's a way that I can make it, breaking out of here. Something inside me is awakening.